ขอบอกเล่าเรื่องราวแดนสยาม เรื่องลือนามคณาจารย์ผู้ทรงศีล ฆราวาสอยู่ในธรรมเป็นอาจิน มิเคยสิ้นตำนานถิ่นขวานทอง สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่ติดตามช่อง love thailand ที่เคารพทุกท่าน กระผมตา วันนี้มีเรื่องราวดีๆในแบบฉบับคนบ้านๆมาเล่าสู่กันฟังอีกเช่นเคย ให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังกันอย่างต่อเนื่อง เรื่องราวจะเป็นอย่างไร เชิญรับฟังครับ หลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าจังหวัดชัยนาท ครั้งหนึ่งเสด็จในกรมได้เสด็จไปศึกษาวิทยาคมกับหลวงปู่ศุขที่วัดปากคลองมะขามเฒ่า ขณะที่พระองค์กำลังสนทนากับพระอาจารย์2 ต่อ 2อยู่นั้นพอดีมีพ่อค้าชาวจีนผู้หนึ่งได้แวะมากราบหลวงปู่ พ่อค้าชาวจีนรายนี้เป็นชาวเกาะไหหลำเจ้าของเรือบรรทุกสินค้า เมื่อเข้าไปกราบหลวงปู่ศุขแล้วก็ออกปากขอน้ำมนต์จากหลวงปู่ศุขเพื่อนำไปพรมเรือสินค้าให้เป็นสิริมงคลปลอดภัยในการเดินทางและเจริญรุ่งเรืองในการค้าขาย ขณะเดียวกันพ่อค้าชาวจีนที่เข้าไปขอน้ำมนต์ก็ถือขวดโหลใส่น้ำเตรียมมาพร้อมเพื่อให้หลวงปู่เสกน้ำมนต์ให้ ทันใดนั้นสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น หลวงปู่ศุขลุกขึ้นยืนและเปลื้องอังสะออกทันใดนั้นทั้งเสด็จในกรมและพ่อค้าจีนก็แลเห็นหลวงปู่ศุขกระโดดลงไปนั่งอยู่ในขวดโหล ขวดโหลใบเล็กแต่มีร่างย่อของหลวงปู่ศุขนั่งแช่น้ำอยู่ในนั้นเป็นที่อัศจรรย์นัก การเข้าไปอยู่ในขวดโหลเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วจนใครๆก็จับตาดูไม่ทันว่าท่านหายตัวและย่อตัวลงไปตอนไหน ท่านนั่งแช่อยู่ในขวดโหลครู่หนึ่งจึงกระโดดออกจากขวดโหล พ่อค้าชาวจีนยกมือขยี้ตาตัวเองด้วยความฉงนมึนงง ส่วนหลวงปู่ศุขท่านก็เดินไปหยิบอังสะมาครองเช่นเดิมแล้วก็กลับมานั่งลงเบื้องหน้าของเสด็จในกรมและพ่อค้าจีนแล้วกล่าวว่าน้ำมนต์เสร็จแล้วเอาไปสิ พ่อค้าชาวจีนก็รีบปิดฝาขวดโหลน้ำมนต์แล้วกราบลาหลวงปู่กลับไป ปล่อยให้เสด็จในกรมและหลวงปู่ศุขได้สนทนากันต่อไป ชาวจีนผู้นี้เมื่อได้รับน้ำมนต์ไปใช้สมใจนึกแล้วก็ล่องเรือไปค้าขายที่บางกอกได้กำไรเกินคาด ขากลับขึ้นมาจากบางกอกจึงซื้อลิ้นจี่กระป๋องมาถวายหลวงปู่ บังเอิญตอนนั้นหลวงปู่จำวัดอยู่พอดีและเป็นที่ทราบกันดีว่าเมื่อหลวงปู่จำวัดนั้นห้ามมิให้ผู้ใดปลุกเด็ดขาดนอกจากเป็นเวลาฉันเพลหรือฉันยา โดยอนุญาตให้เด็กวัดใช้ไม้เคาะที่ฝากุฏิเป็นสัญญาณ แต่พ่อค้าชาวจีนผู้นี้ก็ยังกะเล่อกะล่าเข้าไปปลุกท่านตื่นขึ้นมาหลวงปู่เลยคว้าตาลปัตรซึ่งอยู่ใกล้มือท่านตีชาวจีนผู้นั้นทันที สิ่งที่หลวงปู่ทำนั้นท่านก็ไม่ได้ทำร้ายให้พ่อค้าชาวจีนได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใดเพราะตาลปัตรเป็นของเบาและแบนเพียงแต่เป็นการเตือนชาวจีนให้ทราบว่าให้มีสัมมาคารวะนั่นเอง หลวงปู่กลั่นวัดพญาติการามจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ครั้งหนึ่งในงานอุปสมบทซึ่งเจ้าภาพได้นิมนต์หลวงปู่ฉายเจ้าอาวาสวัดพนัญเชิงไปเป็นพระอุปัชฌาย์และนิมนต์หลวงปู่กลั่นไปเป็นพระกรรมวาจาจารย์ วัดที่อุปสมบทอยู่ตรงสถานีรถไฟบ้านม้าซึ่งก็ห่างจากสถานีรถไฟพระนครศรีอยุธยาไปเพียงสถานีเดียว ซึ่งการเดินทางในสมัยนั้นมีเพียงทางรถไฟเท่านั้น แต่ขณะที่คณะของหลวงปู่ฉายกำลังรอรถไฟอยู่นั้นหลวงปู่ฉายก็คอยมองดูหลวงปู่กลั่นไปด้วยเพราะเชื่อว่าท่านต้องเดินทางด้วยรถไฟขบวนเดียวกันเป็นแน่หากพลาดก็คงต้องรอขบวนอื่นอีกนานเลยทีเดียว เพราะว่าเมื่อรถไฟออกจากสถานีแล้วก็หาได้ปรากฏร่างของหลวงปู่กลั่นไม่ จนเมื่อรถไฟแล่นออกจากสถานีแล้วจึงเห็นหลวงปู่กลั่นเดินดุ่มๆอยู่กลางทุ่ง ซึ่งหลวงปู่ฉายได้กล่าวขึ้นมาว่า อาจารย์กลั่นมัวเดินงกๆเงินๆอยู่นั่นแหละวันนี้ไม่ต้องฉันเพลกันละ แต่เมื่อหลวงปู่ฉายเดินทางมาถึงสถานีบ้านม้าก็มีเจ้าภาพมาคอยรับอยู่แล้วเพื่อนำพาไปยังวัดที่จัดงานบวช ครั้นพอก้าวขึ้นบันไดก็เห็นหลวงปู่กลั่นนั่งเอกเขนกเหงื่อชุ่มกาย มีลูกศิษย์ลูกหาคอยพัดวีจีวรของหลวงปู่กลั่นก็ถอดแขวนอยู่ที่ราว สอบถามได้ความว่า หลวงปู่กลั่นเดินทางมาจากวัดพระญาติการามมาถึงได้สักครู่หนึ่งแล้ว หลวงปู่ฉายเห็นว่าอัศจรรย์ใจยิ่งนักก็เมื่อกี้ออกจากสถานีรถไฟยังเห็นหลวงปู่กลั่นเดินดุมๆอยู่กลางทุ่งอยู่เลย เห็นจะเป็นอย่างอื่นเสียไม่ได้นึกในใจว่าอาจารย์กลั่นต้องย่นระยะทางมาเป็นแน่แท้ จึงได้อาราธนาให้หลวงปู่กลั่นนั่งเป็นพระอุปัชฌาย์แทนส่วนท่านนั่งเป็นพระกรรมวาจาจารย์ หลวงปู่จรวัดดอนรวบจังหวัดชุมพร ครั้งหนึ่งหลวงปู่จรไปสร้างวัดที่จังหวัดชัยนาทวัดนี้มีชื่อว่าวัดสะเนินพระราม ในตอนแรกเป็นการยากที่จะสร้างวัดให้สำเร็จเพราะประชาชนทั้งสองหมู่บ้านเกิดความแตกแยกมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่เสมอ หลวงปู่จรจึงไปขอให้ทั้งสองหมู่บ้านนี้สามัคคีกันแต่ก็ไม่สำเร็จคงเห็นว่าท่านเป็นพระต่างถิ่นธรรมดาธรรมดาพูดอะไรชาวบ้านก็ไม่เชื่อ และตรงพื้นที่ที่จะสร้างวัดบริเวณนั้นเป็นป่าไผ่ชาวบ้านก็ได้ช่วยกันถางป่าไผ่ไว้แล้วหลังจากนั้นชาวบ้านก็ได้จุดไฟเผาเศษไม้ต้นหญ้า อีกไม่กี่อึดใจต่อมาปรากฏว่าไฟได้ลุกไหม้ป่ารอบข้างอย่างรุนแรง ทันใดนั้นหลวงปู่จรจึงได้เดินลุยไฟให้ชาวบ้านได้เห็นด้วยสายตาตัวเอง โดยไฟป่าที่ลุกโชนอยู่นั้นไม่สามารถเผาไหม้ร่างของหลวงปู่จรได้เลย และเพียงไม่กี่อึดใจไฟป่าก็มอดดับลงอย่างอัศจรรย์ เอาละทีนี้เมื่อปาฏิหาริย์มาศรัทธาก็บังเกิดชาวบ้านทั้งสองหมู่บ้านก็เกิดความนับถือเลื่อมใสในตัวของหลวงปู่จรเป็นอย่างมากจึงทำให้ทั้งสองหมู่บ้านสมัครสมานสามัคคีต่อกันช่วยกันสร้างวัดจนเสร็จ ทำให้ความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงปู่จรเลื่องลือไปไกล มีผู้คนมาบนบานศาลกล่าวขออะไรก็ได้ดังใจทุกประการ ครั้งหนึ่งเสด็จในกรมพระองค์ได้ฟังเกียรติศัพท์ในอภินิหารที่ศักดิ์สิทธิ์ของหลวงปู่จรจึงได้มาที่วัดดอนรวบ เมื่อมาถึงเสด็จในกรมก็ได้ขอเสวยหมากแต่บังเอิญว่าหมากหมด หลวงปู่จรจึงได้บอกให้เสด็จในกรมไปเก็บหมากโดยบอกว่าได้ใช้เด็กไปขึ้นให้แล้ว แต่เมื่อเสด็จในกรมไปถึงต้นหมากก็ไม่เห็นมีเด็กขึ้นต้นหมากอยู่เลยสักคน มีแต่กรรไกรหนีบหมากของหลวงปู่จรกำลังลอยตัดหมากอยู่บนต้น เมื่อเสด็จในกรมได้ทอดพระเนตรเห็นอภินิหารอย่างนั้นจึงกลับมาที่กุฏิของหลวงปู่จรและขอฝากตัวเป็นศิษย์หลวงปู่จรตั้งแต่นั้นมา หลวงปู่สงฆ์วัดเจ้าฟ้าศาลาลอยจังหวัดชุมพร หลวงปู่สงฆ์สมัยท่านเป็นฆราวาสท่านปฏิบัติตนเป็นผู้ที่มีสัจจะมาตั้งแต่เดิม แม้จะเป็นพระภิกษุแล้วก็ตามอุปนิสัยนั้นก็ยังเพิ่มพูนมากขึ้นแม้เป็นพระภิกษุที่พูดน้อยแต่คำพูดของท่านที่พูดออกมานั้นจะบังเกิดผลได้จริงอย่างมหัศจรรย์หรือที่เราท่านเรียกกันว่าวาจาสิทธิ์นั่นเอง โดยเหตุนี้บรรดาลูกศิษย์ลูกหาและญาติโยมทั้งหลายมักจะมาชุมนุมกันที่ศาลาในเวลาเช้าก็เพื่อขอวาจาสิทธิ์ของท่านนั่นเองถ้าท่านกล่าวคำใดกับใครก็จะเป็นความจริงอย่างนั้นเสมอ ครั้งหนึ่งเคยมีข้าราชการผู้ใหญ่ผู้หนึ่งเดินทางเข้าไปนมัสการท่านพร้อมกับนำสัตว์เลี้ยงสี่เท้าไปถวายท่านด้วย หลวงปู่สงฆ์ท่านเห็นก็ได้ถามขึ้นว่า อ้าวนั่นเอานกมาทำไมกัน ท่านผู้ใหญ่คนนั้นตอบว่าไม่ใช่นกหรอกขอรับหลวงปู่ ว่าแล้วก็เปิดกรงที่นำมาให้หลวงปู่ดู แต่พอเปิดกรงออกเท่านั้นเองทุกคนที่มาด้วยต่างตกตะลึงในความอัศจรรย์ที่เกิดขึ้นเพราะแทนที่จะเป็นสัตว์สี่เท้าที่ตนจับใส่กรงมาแต่หาเป็นเช่นนั้นไม่กลับเป็นนกตัวหนึ่งบินปลอออกจากกรงหนีไปในทันที เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนั้นสร้างความตกตะลึงแก่ชาวคณะอุบาสกอุบาสิกาที่นั่งอยู่ในวัดเป็นอย่างมากและต่างก็พูดกันว่า นี่เป็นวาจาสิทธิ์ของหลวงปู่ มีแม่น้ำอยู่หลังวัดเจ้าฟ้าศาลาลอยมีเรือบรรทุกและเรือชาวบ้านผ่านมาเสมอ วันหนึ่งมีเรือบรรทุกข้าวเปลือกแล่นผ่านมาทางหลังวัด ตอนนั้นหลวงปู่กำลังนั่งเล่นรับลมอยู่ที่ศาลาท่าน้ำเรือลำนั้นแล่นมาจนจะถึงศาลาก็หยุดมีหนำซ้ำกลับหันหัวเรือไปอีกทิศแล้วก็วนไปวนมา เรือวนอยู่อย่างนั้นจนคนเรือชักแปลกใจผายก็แล้วถอก็แล้วมันก็ไม่ไปทันใดนั้นก็เหลือบมองไปที่ศาลาเห็นหลวงปู่นั่งนิ่งอยู่ก็นึกรู้ทันทีว่าเพราะอะไรเรือจึงไม่ยอมไปข้างหน้าเอาแต่หมุนวนอยู่ท่าเดียว พอวาดเรือเข้าฝั่งได้คนเรือก็กระโดดลงเข้ามาหาหลวงปู่ทันทีแล้วกล่าวว่าท่านล้อผมเล่นทำไม หลวงปู่ท่านก็ยิ้มและมองหน้านายท้ายเรือ ความจริงหลวงปู่กับนายท้ายเรือคนนี้รู้จักมักคุ้นกันดีเนื่องจากเป็นเพื่อนเกลอเก่ากันตั้งแต่เด็กๆนายท้ายคนนี้ผ่านมาทีไรก็ต้องแวะมาหาหลวงปู่ทุกทีแต่คราวนี้ไม่ยอมแวะ หลังจากนั้นหลวงปู่ท่านก็ทำหน้าขึงขังและตอบกลับไปว่ากูไปทำอะไรให้มึง นายท้ายเรือก็กล่าวต่อว่า อ้าวก็ท่านดึงเรือเอาไว้ทำไมล่ะหลวงปู่ก็ชี้นิ้วทวนน้ำขึ้นไปแล้วกล่าวว่าดึงที่ไหนโน่นเรือไปโน่นแล้ว เมื่อนายท้ายหันไปดูปรากฏว่าเรือบรรทุกข้าวกลับแล่นทวนน้ำขึ้นไปอย่างอัศจรรย์นายท้ายเรือก็เลยต้องรีบวิ่งตามเรือไปในทันที นี่ก็เป็นการเย้าแหย่ระหว่างเพื่อนเก่าที่ชาวบ้านเล่าติดปากกันมาช้านานแสดงให้เห็นว่าหลวงปู่สงฆ์นั้นมีพลังจิตสูงและมีอารมณ์สนุกสนานเหมือนกัน ก็ขอจบเรื่องราวไว้แต่เพียงเท่านี้หวังไว้เป็นอย่างยิ่งว่าท่านผู้ฟังจะได้รับประโยชน์จากเรื่องราวที่บอกเล่าสู่กันฟังครับ หากท่านผู้ฟังชื่นชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง love thailand ครับ ขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านไว้เป็นอย่างสูงขอให้ท่านผู้ฟังทุกท่านสุขภาพแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองสวัสดีครับ